ผมยืนยันตรงนี้ครับพี่น้องครับ ว่าผมต้องไม่ทำให้พี่น้องชาวประชาธิปัตย์ต้องผิดหวังในตัวผมอย่างแน่นอน แกทั้ง3 ข้อนี่ครับปรับปรุง3 อย่างผมเชื่อเหลือเกินว่า3 ส่วนนี้มาร่วมกัน ประชาธิปัตย์ไม่แพ้ใครแน่นอนในภาคใต้ วันนี้ผมจะขอพูดในเรื่องของประชาธิปัตย์ภาคใต้การอบรมการสัมมนา ในวันนี้ ผมยืนยันตรงนี้ครับพี่น้องครับ ว่าผมต้องไม่ทำให้พี่น้องชาวประชาธิปัตย์ต้องผิดหวังในตัวผมอย่างแน่นอน พรรคประชาธิปัตย์ เป็นสถาบันการเมือง พรรคประชาธิปัตย์ ไม่มีเจ้าของเหมือนพรรคอื่นๆแต่เจ้าของประชาธิปัตย์ก็คือพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ มาเป็นเจ้าของ จากการประเมิน การเลือกตั้งในปี62มาจนถึงวันนี้ แล้วประเมินต่อไปว่าการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น เราวิเคราะห์ออกมาครับผมใจมหาลัยสงขลานครินทร์รวมกับทีมงานผม วิจัย ออกมาว่าประชาธิปัตย์เรา แก้ทั้ง3 ข้อนี่ครับปรับปรุง3 อย่าง หนึ่ง นะครับความเป็นหนึ่งเดียวของประชาธิปัตย์ในแต่ละจังหวัด เราต้องยอมรับในอดีตกับ สงขลาคือเมืองหลวงภาคใต้สงขลาคือเมืองหลวงประชาธิปัตย์ วันนี้เราร่วมพลัง เป็นหนึ่งเดียว ตั้ง9 คน9 เขต ทุกคนต้องเดินหน้าเสียงตั้ง9 เขตกับ น้องสั้น8 เขตหนึ่งก็ต้องหาเสียงตั้ง9 เขต นิพัฒน์อยู่เขต2ก็ต้องหาเสียงตั้ง9 เขตเรื่องที่2กับ บุคลิก ของผู้สมัครสสประชาธิปัตย์ ที่นี่ถ้าเราปรับข้อนี้กับ คำว่าใจถึงพึงได้ไม่ใช่ต้องเรื่องเบียร์อย่างเดียวครับ เรื่องใจนี่ครับเข้าไปพบอยู่กับพี่น้องประชาชน ข้อที่2ผ่านข้อที่3ครับ ข้อมูล ผมอาจจะแล่งลงรายละเอียดมากไม่ได้ข้อมูลแต่ผมเคยแล่งกับพี่น้องชาวประชาธิปัตย์ ที่เป็นสสครับ การประชุม ประชาธิปัตย์ภาคใต้ผมแล่งมา3-4 คนแล้วว่าข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญมาก ท่านต้องทำข้อมูลให้ละเอียด แพ้นาอยู่ที่ข้อมูลกัน เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องชาวประชาธิปัตย์ทำ3 ข้อนี้นะครับ หนึ่ง ความเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัด สอง ใจถึงพึงได้ติดดินอยู่กับประชาชน สามข้อมูลปลอม สิ่งสำคัญเรา เป้าหมายของเราคือฟื้นฟูประเทศ การฟื้นฟูประเทศก็คือการทำนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ ที่สอดคล้องกับความต้องการของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับผมอยากเรียนกับพี่น้องชาวประชาธิปัตย์ว่า เราถึงเวลาแล้วที่ต้องนับหนึ่งผนึกกำลังกันให้จับให้แน่น นะครับ ผู้สมัครสสก็ทำ3ข้อครับหนึ่งหลักสามัคคีกันสองปรับบุคลิกตัวเอง ให้เป็นคนใจถึงพึ่งได้สามข้อมูลปลอม มาบวกกับความเป็นประชาธิปัตย์ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน บวกโดย ท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์บวกกับปีติพลบวกผมก็ไปเสริมตับ แล้วบวกข้อที่3ก็คือนโยบายที่เราจะรวมกันทำ เพื่อพัฒนาภาคใต้เพื่อพัฒนาประเทศ ผมเชื่อเหลือเกินว่า สามส่วนนี้มารวมกัน ประชาธิปัตย์ไม่แพ้ใครแน่นอนในภาคใต้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ผมยืนยันกับพี่น้อง ถ้าพี่น้องทำตามกันมานี่ทั้งหมด ในการเลือกตั้งรอบหน้าครับ ประชาธิปัตย์จะกลับมายิ่งใหญ่ แล้วชนะอย่างขาดลอยแน่นอนครับขอบคุณมากครับพี่น้องครับ